สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ ผมก็จะไปตกปลา กันนะครับ ที่แหลมสิงห์นะครับผม อากาศวันนี้ก็ฝนจะตกนะครับ แต่ก่อนไปนะครับนี่ เราก็มาเติมความสดชื่นครับไอ้อ้วนกันก่อนเลยนะครับอ้วนใหญ่ตัวนี้หน้าย่นๆนะครับผม นี่ก็จะมีตัวนึงเป็น ไอ้งัวนะครับผมตัวนี้ไอ้งัว ขนฟูๆน่ารักนะครับผม ตอนนี้เราก็ เตรียมตัวนะครับผมเตรียมออกเดินทางนะครับ เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่แหลมสิงห์นะครับ เพื่อไปจะไปตกปลากันนะครับผมที่บ้าน รุ่นพี่นะครับผมพี่ตานะครับ เตรียมตัวเดินทาง นี่นะครับบรรยากาศนะครับ เมฆนะครับ เหมือนฝนจะตกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าข้างหน้าฝนจะตกหรือเปล่า เดี๋ยวไปถึงที่นู่นก็ค่อยมาดูกันอีกทีว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ถึงตรงนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ผมที่ตกปลานะครับ บ้านกองหินนะครับ ผม เป็นหน้าบ้านรุ่นพี่นะครับ อากาศแดดออกนะครับ เนี่ยทุกคนเราก็มาถึง บ้านกองหิน วันนี้เราจะมาตกปลากัน นะครับ วันนี้เราก็จะมาตกปลากันที่บ้านกองหิน นี่ดูบรรยากาศ ป่าชายเลน ไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรมั้งเนี่ยครับ นี่นะครับทุกคนบรรยากาศ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์นะครับ นี่นะครับ เราก็ได้มาตกปลากันอยู่ที่ บ้านกองหินบรรยากาศที่เพิ่งเหวี่ยงเข้าไปเมื่อกี้เอาโทรศัพท์มาชาร์จแบตไว้ เหยื่อของเราก็จะเป็นกุ้ง นี่กุ้ง นะครับเราจะมาดูกันที่ว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรกลับบ้าน นะครับ เพิ่งเริ่มตกไปเมื่อกี้ วันนี้น้ำขึ้นนะครับผม ก็แดดยังแรงอยู่ เดี๋ยวไอที่ตกนะครับ มันมีปลากัดอยู่บ้างนะครับแต่ยังไม่ติดก็ลองดูนะครับว่าเผื่อจะได้ปลาอะไร นะครับ ลองดูอีกสักพักนะครับผม เผื่อจะโดนปลากระพงสักตัวนะครับ เผื่อฟุกนะครับเผื่อฟุกนะ เหมือนฝนจะตกนะทุกคน บรรยากาศ นี่ก็ดูบรรยากาศหน่อยนะครับฝนเริ่มปล่อยๆลงมาแล้ว นะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะครับ ก็รอดูบรรยากาศไปก่อนว่าฝนจะลงหรือเปล่านะครับผม แต่ก็ยังมีคนมา โยนอวนอยู่แถวหน้าเบ็ดอยู่นะครับว่าจะเปลี่ยนที่แล้วนะครับ มาไปดูตรงที่แหลมสิงห์ดีกว่านะครับผม ตอนนี้ลมก็เริ่มแรงนะครับผม ก็รอดูว่าฝนมาลงอีกต่อไหมนะครับ เลยดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ ดูจาก คนมาลงอวนหน้าเบ็ดแล้วย้ายที่นะครับ สรุปตรงนี้ตกแล้วไม่ได้ปลานะครับผมเลยจะย้ายไปอยู่ที่แหลมสิงห์นะครับผมไปดูว่าแหลมสิงห์จะได้ปลาอะไรเปล่านะครับวันนี้ก็มาที่แหลมสิงห์แล้วนะครับ ลมแรงมากนะครับผมน้ำไหลแรงด้วยนะครับน้ำกำลังลงเลยนะครับไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่าเพราะก็มีคนมาตกกันเยอะมากนะครับ ก็ยังไม่มีใครได้เหมือนกันเพราะน้ำมันไหลแรงนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กันไหมนะครับผมก็ลองดูไปก่อนนะครับ เผื่อฟุกได้สักตัวนะ นี่ก็ผ่านไป ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วนะครับผมน่าจะยังไม่ได้ สรุปวันนี้น่าจะไม่ได้ปลานะครับผมก็ลอง นั่งชิวๆรับบรรยากาศแทนการตกปลานะครับ รอบหน้าก็น่าจะมาดูช่วงที่ว่า ฝนมันไม่ตกดีกว่านะครับผม ช่วงนี้ฝนปล่อยๆน้ำลงด้วยนะครับไหลแรง ใช้ตะกั่ว2 ลูกยังเอาไม่อยู่เลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมก็จะว่าจะไปดูที่ หาดเจ้าหลาวดูนะครับผม ไงก็ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับหัดทำอยู่นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับผม